ใครอยากใส่กางเกงยีนใส่ชุดบิกินี่แล้วมั่นใจ แต่ไม่อยากทำสควอทย่อแล้วเจ็บเข่านะคะ วันนี้ดาวมีท่าออกกำลังกายปั้นก้นกลมเด้งอยู่ที่บ้านได้แบบง่ายๆเลยค่ะ แถมท่าพวกนี้นะคะ ไม่มีการสควอทสักครั้งเลย และไม่ปวดเข่าอย่างแน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมีสุขภาพดี มีหุ่นสวยมั่นใจนะคะ เราต้องเริ่มจากภายในของเรากันก่อนค่ะ ด้วยแบรนด์ InnerShine Probio S ค่ะ คุณค่าจากโปรไบโอติก 2 สายพันธุ์นะคะ ที่มีประสิทธิภาพ
พร้อมทั้งเพิ่มสารสกัดสูตรพิเศษค่ะ อย่าง Blood Orange Extract นะคะ
ในการช่วยให้ BMI เส้นรอบเอว แล้วก็สะโพกลดลงค่ะ ช่วยยับยั้งการสะสมของไขมันนะคะ และยังไม่หมดค่ะ ทางแบรนด์ InnerShine Probio S เนี่ย
ยังใส่ไซโลโอลิโกแซคคาไรด์ที่เป็นพรีไบโอติก
ที่ช่วยจุลินทรีย์เติบโตแล้วก็ทำงานได้ดีค่ะ เพิ่มความสมดุลให้กับลำไส้ และยังมีไฟเบอร์ที่ช่วยเพิ่มกากใยในเรื่องของระบบทางเดินอาหารและกระตุ้นการขับถ่ายด้วย วิธีการทานทานง่ายๆเลยค่ะ เพียงฉีกซองทานนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำ 1-2 แก้วตาม หรือจะชงดื่มก็ได้ค่ะ เพียงทานวันละ 1-2 ซองเป็นประจำก่อนนอนเนี่ยควบคู่กับการออกกำลังกายนะคะ ถ้ามีช่วงไหนที่ดาวหลุดเยอะหรือว่ากินขนมมากเกินไปนะคะ หรือเริ่มรู้สึกว่าผิวพรรณไม่ค่อยโอเคภูมิคุ้มกันตกเนี่ยดาวก็จะดื่มนี่เลยนะคะ BRAND'S InnerShine Probio S นะคะ 2 ซองก่อนนอนทุกๆคืนเลยค่ะ ผ่านไป 3-4 คืนเนี่ยก็เริ่มรู้สึกได้เลยนะคะ ว่าร่างกายเนี่ยมันสดชื่นมากขึ้น ผิวพรรณสดใสมากขึ้นนะคะ แล้วก็ขับถ่ายได้ดีขึ้น แถมพุงป่องเนี่ยก็ลดลงด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ดาวแนะนำแบรนด์นี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าอร่อยทานง่ายแล้วก็ไม่มีการเติมน้ำตาลอีกด้วยนะคะ ใน 1 แพ็คเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 30 ซองข้างในค่ะ เราสามารถดื่มทุกวันได้ สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของทางแบรนด์เลยนะคะ เดี๋ยวดาวจะแปะไว้ที่แคปชั่นได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับท่าแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นท่า Booty Lift ค่ะ ท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นต้นด้วยฝั่งซ้ายกันก่อนนะคะ เวลายกไปนะคะ ให้เราเกร็งหน้าท้องตลอดเวลาเลยค่ะ การหายใจนะคะ เราจะหายใจออกตอนที่เรายกไปข้างหลังนะคะ โดยท่านี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการกระชับก้นค่ะ โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาก้นย้อยนะคะ ก้นแบบไม่เฟิร์มอะไรเงี้ย ท่านี้ถ้าหากว่าเราทำบ่อยๆ ก็จะเห็นผลลัพธ์มากขึ้นนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็นท่าที่เราทำได้ง่ายๆเลย ฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาปวดเข่านะคะ ก็ทำได้แบบสบายมากค่ะ อีก 5 วินาที โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะสลับข้างกันค่ะ พยายามวางตำแหน่งมือของเรานะคะ แล้วก็เข่าของเราให้ตรงกับข้อสะโพกและหัวไหล่นะคะ เวลายกไปข้างหลังนะคะ พยายามยกไปเยอะสูงๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ หายใจออกตอนที่ออกแรงด้วย เยี่ยมเลยค่ะ ดีมาก ตาเรานะคะ มองไปที่เสื่อได้เลยค่ะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะทำจบก้นระบมแน่นอน อีก 10 วินาทีค่ะ ไม่ต้องทำไวเกินนะคะ พยายามเกร็งก้นเกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ แล้วก็อย่าให้ลำตัวส่ายไปมานะคะ ต่อไปค่ะ เราจะทำแบบสลับข้างกันบ้างนะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เกร็งหน้าท้อง เสร็จยกสลับเลยค่ะ ท่านี้เหมือนเดิมเลยนะคะ อย่าให้ตัวส่ายไปมาค่ะ เพราะว่าเรามีการสลับซ้ายขวา ทำตัวให้นิ่งๆนะคะ เกร็งหน้าท้องด้วยค่ะ คอมัสเซิลของเรานะคะ ถ้าเราเกร็งเราจะไม่ดิ้นเยอะนะคะ ส่วนที่เราเคลื่อนไหวตอนนี้จะเป็นข้อสะโพกค่ะ และต้นขาของเรา อีก 5 วินาที เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ เราพลิกตัวค่ะ ทีนี้นะคะ มาในท่าของท่า bridge กันนะคะ ยกขึ้นมาค่ะ ตรงตำแหน่งสูงสุดนะคะ อย่าลืมเกร็งก้นเข้าหากัน บีบก้นเข้าหากันแรงๆเลยนะคะ ยิ่งเราบีบตัวเนี่ย บีบก้นนะคะ มันจะทำให้เราบอกกล้ามเนื้อของตัวเองค่ะ ว่าวันนี้เรากำลังเล่นก้นอยู่นะ เขาเรียกว่าเป็น mind muscle connection นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดการเกร็งและโดนจุดๆนั้นมากขึ้น ส่วนคอนะคะ ท่านี้คอแบบไม่ต้องเกร็งเลยค่ะ ถ้าใครที่เกร็งคอแล้วทำท่านี้ เดี๋ยวแรงมันจะไปลงที่คอด้วยนะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะยก bridge ท่านี้นะคะ ขึ้นไว้เป็นท่า calf raise bridge นะคะ เพราะว่าเราจะมีการยกส้นเท้าขึ้นไปค่ะ โฮไว้เลยนะคะ ท่านี้ ถ้าอยากให้ยากขึ้นนะคะ ยกมือเหมือนดาวได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครที่เป็นมือใหม่แล้วรู้สึกว่าทำท่านี้ไม่ถนัดนะคะ เอามือวางไว้บนเสื่อข้างๆลำตัวได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ทำได้ก็ทำเหมือนดาวค่ะ เพราะว่ามันจะท้าทายมากขึ้น เกร็งหน้าท้องเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บีบก้นเข้าหากันตลอดเวลา ถ้าทำแล้วทำไมไม่ค่อยรู้สึกก้นเลย ยกก้นขึ้นมานะคะ ให้ 45 องศาไปกับพื้นเลยค่ะ เยี่ยม ต่อไปนะคะ เราก็จะมาท่า bridge กันเหมือนเดิมนะคะ ท่านี้จะมีการเปิดขาออกค่ะ ซึ่งจะเป็นท่า abduction นะคะ ท่านี้จะช่วยในส่วนของก้นข้างๆได้ดีมากนะคะ รวมทั้งต้นขาค่ะ และขาหลังของเราด้วย ใครมีเซลลูไลท์นะคะ บริเวณขาหลังตรงนี้นะคะ ก็จะช่วยกระชับได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พวกเซลลูไลท์ พวกไขมันพวกนี้มันอยู่ที่การกินของเราด้วย การออกกำลังกายเป็นแค่หนึ่งส่วนนะคะ ที่จะช่วยให้ลดจากการลดทั่วร่างนะคะ เราไม่สามารถลดแบบเฉพาะจุดได้ แต่ถ้าเราควบคุมการกินด้วย มันก็จะเห็นผลลัพธ์ดีกว่าอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ทำต่อเนื่องมีวินัยแค่ประมาณ 14 วันก็จะเริ่มเห็นผลแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมเสริมในส่วนของโปรไบโอติกเข้าไปด้วยค่ะ ใครที่มีปัญหาลำไส้แปรปรวนนะคะ ขับถ่ายไม่ค่อยดีเนาะ มีปัญหาหน้าท้องน้อยป่อง มีพุงหมาน้อย ตรงนี้แนะนำให้เสริมไปด้วยนะคะ ท่านี้ที่บ้านนะคะ ใครที่มีดัมเบล สามารถถือดัมเบลเพิ่มขึ้นมาได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีกำหมัดแน่นๆเลยค่ะ ท่านี้ได้กระชับในส่วนของอกไปด้วยนะคะ เป็น 2 in 1 ได้ทั้งก้นได้ทั้งอกค่ะ อีก 10 วินาที 5 4 3 2 1 โอเค เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะถอยขาของเราออกไปไกลนิดนึงค่ะ ท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะยกก้นขึ้น แต่มันจะยกได้แค่นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าเราอยากให้เขาค่ะ เป็นมุมองศาตรงนี้ไว้เลย โฮไว้นะคะ ท่านี้ค่ะ มันจะทำให้เราโดนต้นขาหลังมากขึ้นนะคะ แฮมสตริงตอนนี้เบิร์นสุดๆเลย เราออกกำลังกายกันที่บ้านเนี่ย หนึ่งส่วนที่มันจะเล่นยากก็คือ แฮมสตริง ขาหลังเนาะ เพราะปกติที่เราเล่นจะมีท่าสควอตอะไรประมาณนี้เยอะ ฉะนั้นเนี่ยท่านี้นะคะ เป็นท่าที่ดีมากเลย แนะนำนะคะให้ทำบ่อยๆเนาะ ถ้าโฮไว้แล้วรู้สึกยากแล้วก็ก้นลงแป๊บนึงแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะทีนี้นะคะ พลิกตัวค่ะ พลิกตัวมาในท่า Booty Lift แบบนี้ถี่ๆเลยนะคะ โดยที่เราจะไม่พักขานั่นเองค่ะ สู้ๆ ทำได้อยู่แล้ว ครึ่งทางแล้วเนี่ย สู้ๆนะ เบิร์นไหมคะ อย่าเอาขาลง 15 วินาทียกไว้ อย่าขี้โกง ใครเอาขาลงแล้วอ่ะ ขึ้นไว้ เยี่ยมเลยค่ะ ทำครบนะคะ ต่อไปเราจะให้มันเบิร์นให้มันสวยเท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะสลับข้างกัน ก็ถ้าพร้อมแล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ 3 2 1 ไปค่ะ Donkey Pulse Right นะคะ ท่านี้ 3 2 1 เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเป็นท่า Fire Hydrant นะคะ เราจะทำทีละข้าง ยืดหลังยืดก้นไปก่อนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วดึงตัวขึ้นมา แล้วก็เปิดขาไปข้างๆค่ะ Fire Hydrant นะคะ เป็นท่าฝั่งซ้ายกันก่อนนะคะ ท่านี้เวลาที่เราเปิดขานะคะ ไม่ต้องเปิดตัวไปด้วยนะคะ ตัวเรายังอยู่บนเสื่อนะคะ แบบนี้เลย ตามองที่เสื่อนะคะ จากนั้นเปิดขาค่ะ เกร็งหน้าท้อง ท่านี้โดนก้นข้างๆดีมากๆเลย เป็นท่าโปรดเลยนะคะ ดาวทำบ่อยมาก ใครที่ติดตามช่อง Fit Kab Dao ก็จะเห็นดาวทำบ่อยๆเลย เพราะมันเห็นผลจริงๆค่ะ อีกแค่10วิ ใกล้ความจริงแล้วนะคะวันนี้ โอเค สลับข้างค่ะ ท่าสุดท้ายมา พร้อมอย่าง 5 4 3 2 1 ไป ฮึบไว้ อีก10วิค่ะ สู้ๆ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เย้ เก่งมากค่ะ
ผ่านไปแล้วค่ะสำหรับการออกกำลังกายของเราเป็นยังไงกันบ้างคะเป็นท่าที่กระชับก้นได้ดีมากๆเลยใช่ไหมคะก็นอกจากที่ออกกำลังกายแล้วนะคะ อย่าลืมมีตัวช่วยดีๆค่ะ ที่จะช่วยดูแลรูปร่างของเราควบคุมน้ำหนักนะคะ แล้วก็ช่วยดูแลระบบขับถ่ายของเรานะคะ ด้วย BRAND'S InnerShine Probio S นะคะ
ที่มีสารสกัดของ Blood Orange Extract อีกด้วยนะคะ
ตัวช่วยดีๆสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพอย่างเราค่ะ และในคลิปหน้านะคะดาวมีท่าออกกำลังกายค่ะสำหรับใครที่อยากลดความอ้วนได้แบบง่ายๆนะคะ อยู่ที่บ้านค่ะ ใครสนใจนะคะ รอติดตามในคลิปต่อไปได้เลยนะคะ